โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับหน้า Discord ของผมกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมไม่ได้มาแนะนำ เปิดรับทีมงานนะครับ คือวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบใหม่ของ Discord ของผมนั่นเองนะครับ คือระบบแนะนำตัวแบบให้ยศอัตโนมัตินะครับ คือถามว่าให้ยศอัตโนมัติยังไงก็คือ เนี่ย สมมุติว่าเราแนะนำตัวไปแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็ได้ยศอัตโนมัติคือยศ member นี่เลยนะครับ อันนี้คือยศยังไม่ผ่านนะครับ คือยศยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ ก็ นี่เดี๋ยวผมจะให้น้องซินแบบแนะนำตัวให้ดูนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ คือทุกคนสังเกตเห็น Discord ผมแบบหน้าตาเปลี่ยนไปใช่ไหมคือแบบเพราะผมทำการอัปเดตแบบ Discord แบบครั้งยิ่งใหญ่เลยอะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้น้องซินแบบแนะนำตัวเลยนะน้องซินเริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า ind นะครับลบ ind นะครับแล้วมันก็จะถามชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่นคุณชื่ออะไร ก็ใส่ไปนะครับ ก็ใส่ไปแล้วนะครับ อายุของคุณเท่าไหร่ก็ใส่ไป แล้วก็ มันก็จะถามเพศชายหรือเพศหญิงก็ใส่ไป นี่นะครับ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะถามแล้วมันก็จะให้ยืนยันนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับชื่อเล่นชื่อเล่นของคุณซินนะครับ แล้วก็อายุของคุณ10นะครับ แล้วก็เพศของคุณเพศชายนะครับ แล้วก็มันก็จะให้คุณแบบ กดพิมพ์คำว่า yes นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ กดเลยครับพิมพ์นะครับ yes เพื่อยืนยันนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะให้ยศตรงนี้มาอัตโนมัติเลยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม โอเค แล้วก็มันก็จะส่งไปที่การคัดกรองนะครับ การคัดกรองตรงนี้นะครับ ก็จะส่งมาเลยนะครับ เป็นแบบภาพเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะส่งมาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ระบบใหม่นะแต่ว่าทีมงานยังรับอยู่นะครับ ทีมงานยังรับอยู่นะครับ มาได้เลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้